วันนี้นะคะงามตา มีอาการปวดเข่าค่ะ เนื่องจากวันนี้นะคะ ได้นั่งสมาธินานเกินไป ได้นั่งคุกเข่าไหว้พระสวดมนต์และนั่งสมาธินะคะ พอเอ่อพอลุกขึ้นมามีอาการปวดเข่าและเจ็บเข่าค่ะ เจ็บใต้เส้นขานะคะ นี่นะคะ เจ็บใต้เส้นใต้ข้อพับนี่ค่ะ แล้วก็ร้าวขึ้นมาถึงสะโพกเลยนะคะ แล้วก็เจ็บร้าวลงไปถึง ส้นเท้าเลยค่ะ เส้นนี้นะคะ เส้นข้างล่างนี้ ซึ่ง งามตาก็อยากจะมานวดนะคะ นวดให้ท่านผู้ชมบางท่านนะคะ เพื่อเอาไปนวดเองเวลามีเหตุการณ์ ปวดเส้นขาปวดเข่านะคะ จะได้ รู้เทคนิคการนวดนะคะ เป็นเส้นใต้ข้อพับนี่ค่ะ เราก็ ใช้น้ำมันนะคะ เป็นออยล์หรือครีม ยาหม่องก็ได้นะคะ นี่นะคะ เราก็ทานะคะ ลูดอย่างนี้นะคะ ลูดเอาปลายนิ้ว ขึ้นมาค่ะ นะคะ ลูดขึ้นมา ปลายนิ้วนะคะ ลูดขึ้นมาอย่างนี้ค่ะ กดลึกๆนะคะ กดลึกๆดึงขึ้นมา สำหรับเทคนิคการ นวดด้วยตนเองนะคะ ถ้าเราไม่มีเวลาไปร้านนวดหรือ เวลาฉุกเฉินที่เราปวดเนี่ยค่ะ เส้นใต้ข้อพับเส้นนี่นะคะ เส้นใต้ ตะเข็บกางเกงนี่ค่ะ เส้นนี้นะคะ ตรงกระดูกนี่นะคะ ใต้กระดูกพอดีเลยนะคะ เทคนิคการนวดนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆเอาไปช่วยตัวเองหรือไป เวลาเราฉุกเฉินนะคะ สามารถที่จะช่วยตัวเองเบื้องต้นได้ค่ะ ถ้าหากช่วยตัวเองแล้วไม่หายจริงๆ ก็แนะนำให้เข้าร้านนวดนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับท่านใดที่เข้ามาชมงามตานะคะ อ่า รีดขึ้นนะคะ ดึงรีดขึ้นสำหรับเราจะลูดลงก็ต้องใช้น้ำหนักตรงนี้ค่ะ ลูดลงนะคะ ใต้ให้ถึงใต้ข้อพับ ลูดขึ้นลูดลงสักระยะหนึ่งค่ะ แล้วก็ใต้ข้อพับเรานะคะ ให้เรา ล้วงใต้ข้อพับนี่ค่ะ ปลายนิ้วนะคะ ลักษณะนั่งเราก็นั่งบนโต๊ะหรือเก้าอี้ก็ได้ค่ะ หาที่นั่งนะคะ แล้วก็ลูดค่ะ ใต้เส้นเนี่ย งามตาวันนี้คือ อ่า วันนี้ก็ได้นวดลูกค้าไปหลายท่านนะคะ ก็คุกเข่านานๆ ก็จะมีอาการเกร็งแล้วก็ปวดตรง นี้นะคะ ตรงลูกสะบ้านี่เลยค่ะ เนี่ยนะ ตรงนี้เลย เพราะว่าเข่าเราต้อง จึงมีอาการปวดเข่าร่วมด้วยนะคะ เส้นบนเรานวดแล้วนี่เส้นล่างนะคะ เส้นล่าง นะคะ เราลงน้ำมันก่อน นี่นะคะ เราเอานิ้วโป้งค่ะ เส้นใต้กระดูกนี่นะคะ ลูดลงไปเลย ลูดให้ถึงข้อเท้าเลยค่ะ จะช่วยผ่อนคลายได้นะคะ นิ้วโป้งลูดเส้นนี้นะคะ เส้นนี้ลูดลงไปเลย เส้น ขาเรามีอยู่สามเส้นนะคะ เส้นที่หนึ่งตรงสันนี่โนนๆนี่นะคะ เส้นที่สองก็ตรงตกล่องนี่ค่ะ และเส้นที่สามก็จะอยู่แนวกระดูกนี่ค่ะ ทีนี้ว่างามตามีอาการปวดแนวใต้กระดูกนี่ค่ะ เราก็รีดอย่างนี้นะคะ นี่คืออาการที่ว่าเราช่วยตัวเอง สำหรับท่านใดที่มีอาการนั่งนานๆนะคะ นั่งนานๆ มีอาการปวดขาชาขานะคะ เลือดลมมันเดินไม่สะดวกค่ะ มันจุกมันอั้นเนาะ เลือดลมมันอั้น มันก็เลยทำให้ปวดทำให้ชาได้ นั่งสมาธินานๆนะคะ ก็จะมีอาการปวดเช่นนี้ค่ะ ถ้าหากผู้สูงวัยนะคะ แนะนำถ้าหากท่านนั่งสมาธิ แนะนำให้นั่งบนเก้าอี้นะคะ เพื่อหลีกเลี่ยง เพื่อหลีกเลี่ยงหัวเข่าของเราค่ะ อ่า เข่าของเรางอนานๆนะคะ มันจะมีอาการปวดทำให้ข้อเข่าเสื่อมได้ค่ะ มันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ ที่ถ้าสูงอายุแล้ว จะเป็นโรคข้อเข่าเสื่อม ต้องคอยดูแลตัวเองนะคะ หลีกเลี่ยงการนั่งพับเพียบ นั่งขัดสมาธิ นั่งคุกเข่า แล้วก็ นั่ง ชักโครกนะคะ นั่งส้วมซึม ให้นั่งชักโครกแทน จะลดอาการเสียวเข่าปวดเข่าได้ค่ะ นิ้วโป้งเราก็รีดเส้นสันหน้าแข้งนี้นะคะ รีดลงไปเลย รีดเส้นสันหน้าแข้งนี้ อ่า แล้วก็ให้รีดให้ตามแนวเส้นเลยค่ะ รูดลง รูดลงนะคะ เพราะว่า จะสะดวกในการรีด อ่า รีดให้ถึง ตาตุ่มเลยค่ะ อ่า หลังเท้าไปเลยนะคะ เรารีดให้ถึงหลังเท้าเลย เพราะว่าให้ลม ให้เลือดลมมันเดินสะดวกมันอั้นนะคะ หากมีอาการขาชา เท้าชา ดูแล ดูแลตัวเองเบื้องต้นนะคะ ประตูลมเราจะอยู่ตรงนี้ค่ะ ให้เราเขี่ยด้วยนะ เนี่ยตรง มันลงมานะคะ มันก็จะมาอั้นอยู่แถวใต้ตาตุ่มเรานี่แหละ นี่ แถวนี้ก็จะเจ็บ ใต้ตาตุ่มตรงนี้นะคะ คือจุดเจ็บของ ถ้าเลือดลมมันอั้นนะคะ และตรง ตรงนี้เราก็ต้องนวดด้วย อ่า หลังจากที่เรานวดแล้วคะ แล้วก็ดึงขึ้นมา ใช้ปลายนิ้วนะคะ ดึงขึ้นมา ขอบคุณนะคะที่ใครเข้ามาชมงามตา สำหรับเส้นในนะคะ เส้นใน เส้นขาใน เอ่อ เส้นติดกระดูกนี่ค่ะ ให้เรารีด ใช้น้ำหนักตรงปลายมือนิ้วโป้งนี่นะคะ รีดลงไปเลย รีดสักพักหนึ่งนะคะ อ่า แล้วก็ ตรงนี้นะคะ รีดเส้นเอ็นร้อยหวายค่ะ รีดให้สุดเลย ขาเรามีอยู่ห้าเส้นนะคะ อ่า เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง เส้นที่สาม ตรงแนวตะเข็บนะคะ เส้นที่สี่ ตกล่อง ติดร่องกระดูกนี่ค่ะ เส้นที่ห้า เส้นเอ็นร้อยหวายนะคะ เส้นประธานสิบ ข้างหน้าเราก็ต้องรีดตรงประตูลมด้วยค่ะ ให้เลือดลมเดินสะดวกนะคะ แล้วจะ ช่วยบรรเทาอาการปวดขาขาชาได้ค่ะ ท่านที่ ทำงานนะคะ นั่งมากๆ ขับรถนานๆ ยืนนานๆนะคะ จะทำให้ปวดตึง ขาได้ แล้วก็ หัวเข่านะคะ หัวเข่า หัวเข่าของเรา ถ้ามันปวด ปวดใช่ไหม ปวดตรงนี้ อย่างนี้ใช่ไหม บาง บางคนแล้วแต่นะคะ อ่า งามตาก็จะมีอาการเสียวแป๊บๆตรงนี้ แล้วก็จะปวดตรงนี้นะคะ เมื่อยอ่ะ มันเมื่อย มันไม่เชิงปวด แต่มันเมื่อยนะคะ เพราะว่า คุกเข่านานๆ เวลานวดนะคะ จะคุกเข่านาน ตรงนี้จะรับน้ำหนักเต็มๆเลย มันทำให้ข้อเข่าเสื่อมได้นะคะ เพราะว่าเราอายุเยอะ อายุหลักห้าขึ้นไปจะต้องดูแลแคลเซียม ไขข้อกระดูกนะคะ อย่าให้ อย่าปล่อยทิ้งไว้ มันจะเป็นปัญหาเรื้อรังเมื่อเราอายุเพิ่มขึ้น อ่า นี่นะคะ ร่องตรงนี้ แล้วก็ อ่า เราลูด ลูดอย่างนี้นะคะ เอามือ ลูดตามขอบของลูกสะบ้านี่ค่ะ คนที่ข้อเข่าเสื่อมนะคะ กล้ามเนื้อตรงนี้จะแข็งเกร็ง จะเป็นก้อนเลยค่ะ ถ้าหากท่านไม่นวดนะ เพื่อนๆคนไหนเป็นข้อเข่าเสื่อมแต่ไม่นวด ตรงนี้จะจับกันเป็นก้อนนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นก้อนออกมา แข็งกระด้างนะคะ จะกลายเป็นบล็อกเข่าไว้ จะงออย่างนี้ ก็งอไม่ได้ งอลำบากนะคะ อ่า จะเหยียดจะตรงก็จะเสียวแป๊บๆค่ะ เพราะว่า กระดูกข้างในนะคะ มันสึกมันก่อนนะคะ ตามอายุไขตามที่ น้ำหนัก ถ้าน้ำหนักตัวเยอะก็เข่าเราก็จะกดทับเยอะ พอรับน้ำหนักเต็มๆ ท่านที่มีอาการปวดเข่าก็จะโพก บางท่านนะคะ ปวดสะโพกร่วมด้วยค่ะ เพราะเข่า รับน้ำหนัก มันก็ยันมาหาสะโพก จะมีปัญหาเรื่องการปวดข้อสะโพกร่วมด้วย เรานวดเข่านะคะ ถ้ามันปวดตรงนี้เราก็ลูดตรงนี้แหละค่ะ เนี่ย เนี่ยเส้นนี้ เอ็นตรงที่จะยึดลูกสะบ้าเราไว้นี่ค่ะ เขี่ยให้เขาได้รับความหย่อนคลายตัวนะคะ กดเขี่ยค่ะ กดเขี่ย ให้ ให้เขานุ่มลง กล้ามเนื้อตรงนี้ที่แข็งเกร็งเราก็ รีดออกค่ะ รีด รีดอย่างนี้ก็ได้นะคะ รีดสลับมือก็ได้ ให้เพื่อนๆรีดนะคะ หลังจากนั้นเราก็ ลูดตรงรอบขอบสะบ้านี่ค่ะ นี่นะคะ ลูดก่อน แล้วก็เอานิ้วโป้งนี่ค่ะ กรีดให้รอบๆนะคะ เพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อที่มันแข็ง ตรงนี้ค่ะ จะลดอาการปวดและอาการเสียวได้นะคะ เลือดลมจะเข้าไปเลี้ยง ไขข้อได้ดี ข้อต่อ ก็จะลดอาการปวดอาการเสียวได้เนี่ย เอาอุ้งมือนะคะ เกาะแล้วก็ดึงขึ้น ดึง ดึงแบบเฉียงขึ้นมานะคะ ไม่ ไม่ ไม่ดึงมาตรงๆ ดึงแบบ เฉียงขึ้นมาอย่างนี้ โกยค่ะ โกย โกยให้เขาได้รับการ เหมือนกับว่าเราจะเอาให้ลูกสะบ้ามันเคลื่อนทั้งข้างบนข้างล่างนะคะ อืม แล้วก็ลูดคลึงๆรอบๆนี้ค่ะ ใช้ ใช้มืออย่างนี้นะคะ โยงอย่างนี้ค่ะ เอ่อ ให้เขาได้รับการเคลื่อนไหว หมุนไปแล้วก็หมุนกลับนะคะ เนี่ย หมุนมาทางนี้ รูดให้มันรอบๆลูกสะบ้าค่ะ ทางนี้ก็หมุนมาอย่างนี้นะคะ คือทำให้ข้อเข่าเราได้รับการ สลายพังผืด ให้เลือดลมเข้ามาเลี้ยง อ่า เลือดลมเข้ามาเลี้ยงตรง ข้อเข่าเราได้ค่ะ ลูกสะบ้าตรงนี้นะคะ อ่า ข้อต่อข้างใน ถ้าเลือดลมเข้ามาเลี้ยงได้สะดวกก็ จะลดอาการปวดลงได้ รูดให้หมดเลย อ่า บางท่านถ้าปวดเข่านะคะ จะมีปวดตรงใต้ข้อพับนี้ด้วยค่ะ ถ้าเราปวดใต้ข้อพับเราก็ใช้มือด้านนี้นะคะ โกยขึ้นมา โกยขึ้นอย่างนี้นะคะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ รู้สึกสบายขึ้น รู้สึกสบายขึ้นแล้ว เราก็ เอ่อ ทำบ่อยๆนะคะ ทำบ่อยๆ ถ้าเรามีเวลาเช้าเย็นก็ได้ค่ะ วันละห้านาทีหรือสิบนาทีก็ได้ค่ะ ท่านได้ชมเทคนิคที่งามตาเอามาแบ่งปันนะคะ แค่นี้ก็รู้สึกสบาย อาการปวดขาเส้นใต้เข่านะคะ ปวดตึงแล้วก็มีอาการปวดแป๊บๆ มันชาแบบปวดจี๊ดๆตรงมาตรงข้อทับข้อข้อเท้านี่ค่ะ ปวดใต้ข้อพับและลงขานะคะ เรานวดแค่นี้ก็มีความรู้สึกว่าเออมันเบาขึ้นดีขึ้นแล้ว หากเพื่อนๆคนไหนจะเอาเทคนิคนี้ไปใช้ก็ยินดีนะคะ ยินดีแบ่งปันเอาไปได้ค่ะ คลิปนี้งามตา ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs>